เล่าไปเรื่อย เสือสมิง
สถานที่ที่พระธุดงค์มักจะชอบไปปลีกวิเวกบำเพ็ญเพียรภาวนา ต่างก็มุ่งหน้าลัดเลาะป่าดงพงไพรขึ้นไปทางเหนือกันแทบทุกรูป ไม่ว่าจะเป็นเกจิอาจารย์ยุคไหนๆ ก่อนที่จะธุดงค์ไปทางป่าพื้นที่อื่นๆ หรือไม่ก็ไปในป่าพื้นที่อื่นก่อนแล้วค่อยธุดงค์ขึ้นเหนือไปก็ตาม และพื้นที่ป่าทางภาคเหนือนี่เอง ก็จะมีชาวป่าชาวเขามากมายหลายพงเผ่า อาศัยทำมาหากินอยู่ตามป่าเขาทุกๆที่ สมัยก่อนจะขึ้นลงเขานั้นก็แสนยากลำบากไปไหนมาไหนไม่สะดวก ผู้คนที่อยู่บนเขาบนดอย ก็เหมือนจะตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง กินอยู่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ได้โดยการพึ่งพาธรรมชาติล้วนๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสื้อผ้าหรือยารักษาโรค ล้วนแต่หาได้ง่ายๆในป่าในเขา ที่พวกเขาเหล่านั้นอาศัยอยู่ นอกจากวัตถุดิบตามธรรมชาติที่มีใช้สอยอย่างไม่มีหมดสิ้นแล้ว ชาวบ้านก็ยังมีที่พึ่งพาทางจิตใจ และสิ่งที่นับถือเหมือนเหมือนกับผู้คนเผ่าพันธุ์อื่นๆ แม้ว่าจะแตกต่างกันไปบ้างกับสิ่งที่ศรัทธานับถือ สำหรับชาวกะเหรี่ยงที่จะเล่าให้ฟังสมัยก่อนนั้น จะนับถือภูตผีวิญญาณและการเซ่นสังเวย ทุกหมู่บ้านก็จะมีหมอผีประจำหมู่บ้าน เพื่อทำพิธีกรรมตามความเชื่อของเผ่า และหมอผีล้วนแต่ก็มีวิชาอาคมกันทุกคน ไม่เพียงแค่ทำพิธีกรรมตามความเชื่อเท่านั้น หมอผีพวกนั้นยังมีการปัดเป่าเชิญวิญญาณเพื่อทำการรักษาโรคภัยให้กับชาวบ้านอีกด้วย ช่วงที่หลวงปู่เผื่อนมีพรรษาที่สี่สิบกว่าๆยังไม่ชราภาพมากนัก ท่านก็ยังออกธุดงควัตรไปทั่วเหมือนสมัยยังเป็นพระหนุ่ม เพราะชอบความวิเวกในป่ามากกว่าจะอยู่กับความวุ่นวายในวัด มักจะธุดงควัตรอยู่ตามป่าตามเขาซะมากกว่า มาอย่างเนิ่นนาน ก็ย่อมเป็นพระผู้ทรงอภิญญาญาณสูงเป็นธรรมดา บวกกับใบหน้าที่เบิกบานอิ่มบุญ มีเมตตายิ้มแย้มอยู่ตลอดเวลา ไปไหนมาไหนก็มักจะมีชาวบ้านมากราบไหว้ ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาไม่เคยขาด แม้บนพื้นที่ดอยสูงเขาชัน ที่มีผู้คนอาศัยอยู่เป็นเผ่าต่างๆ แม้จะไม่ได้นับถือพระ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะมาชื่นชมบารมีของหลวงปู่ท่าน หลวงปู่เผื่อน ท่านก็ได้ให้ศีลให้พรปัดเป่าเพศภัย ให้ไปพอเป็นพิธี เหมือนบารมีที่แผ่ออกไปของหลวงปู่ ทำให้หลายคนที่ท่านได้ปัดเป่าให้ กลับมีความรู้สึกว่าอาการเจ็บป่วยบางสิ่งบางอย่างจะทุเลาลงไปด้วย นานวันก็กลับยิ่งเหมือนว่าจะหายเป็นปกติในที่สุด ทั้งที่ก่อนหน้านั้นก็ไปหาทางรักษามาแทบทุกๆอย่าง ทั้งหยูกยาสมุนไพรทั้งอาคมจากหมอผีประจำหมู่บ้าน ก็ไม่มีสิ่งใดจะทำให้ทุเลาเบาบางลงแม้แต่น้อย แต่ไม่นึกว่าเพียงแค่บารมีของหลวงปู่ที่ท่านปัดเป่าให้กลับทำให้หายได้โดยไม่คาดคิด หลายครั้งที่ท่านธุดงค์ขึ้นไปบนเขาบนดอย เมื่อชาวบ้านได้ยินข่าว เป็นต้องรีบพาลูกหลานครอบครัวมากราบไหว้ขอพรทุกครั้ง หลังจากที่หลวงปู่เผื่อนท่านลงมาจำพรรษาอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ พอพ้นพรรษาท่านก็ได้ธุดงค์ขึ้นเหนือไปเหมือนทุกๆครั้ง ลัดเลาะเข้าป่าไปตั้งแต่เขตกำแพงเพชรขึ้นไปทางจังหวัดตาก สมัยนั้นสัตว์ป่ายังมีอยู่ชุกชุม ไม่เว้นแม้แต่สัตว์ป่าดุร้าย จำพวกเสือหมีควายหรือว่าแต่หมูป่า หรือแม้แต่เรื่องราวอาถรรพ์ต่างๆ ที่ชาวบ้านในท้องถิ่นนั้นๆต่างก็ได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า ก็ไม่เคยจะมีอะไรมาแผ่วพานหลวงปู่เผื่อนเลยแม้แต่ครั้งเดียว ท่านธุดงค์ขึ้นไปจนถึงดอยสูงทางภาคเหนือ โดยใช้เวลาอยู่เกือบสามเดือนด้วยกัน ค่ำไหนก็ปักกฎบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ที่นั่น ไม่ได้รีบร้อนรีบเร่งอะไร บางคราวก็อยู่เทศนาสั่งสอนชาวบ้านไปด้วยตามกำลัง เมื่อขึ้นไปบนดอยสูง ชาวบ้านที่รู้ข่าวว่าหลวงปู่เผื่อนขึ้นไปปักกฎอยู่บริเวณไหน ก็จะพากันนำเอาผลหมากรากไม้น้ำผึ้งป่าไปถวายให้ เพราะว่าท่านเคยขึ้นไปปักกฎบำเพ็ญเพียรภาวนามาแล้วหลายครั้ง พร้อมกับขอพรและขอให้ท่านปัดเป่าทั้งโรคภัยและเพศภัยให้ ท่านก็เมตตาให้ตามที่ชาวบ้านต้องการ จากที่ชาวป่าชาวเขาไม่ค่อยจะได้พบเจอกับพระสงฆ์มากนัก อีกทั้งชาวเขาพวกนั้นในสมัยก่อนก็ไม่ได้นับถือพุทธศาสนาเสียด้วยซ้ำ แต่กลับให้ความเลื่อมใสศรัทธาต่อหลวงปู่เผื่อนเป็นอย่างมาก มากซะจนหมอผีประจำหมู่บ้านเกิดความไม่พอใจ หลวงปู่ท่านขึ้นดอยไปหลายครั้งหลายหน ก็ยิ่งทำให้ชาวบ้านไม่ค่อยจะสนใจหมอผีมากเหมือนแต่ก่อน นอกจากช่วง ของเผ่าแล้ว นอกนั้นก็ไม่ได้ให้ความสนใจหมอผีอีกเลย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรทั้งสิ้น ก็เลยอยากจะรู้ว่าพระอย่างหลวงปู่เผื่อนท่านมีอะไรดี ชาวบ้านถึงได้ให้ความนับถือเลื่อมใส จนลืมความเชื่อของเผ่าไปมากมายขนาดนั้น แม้จะมีที่พึ่งพาทางจิตใจในเรื่องของจิตวิญญาณประจำเผ่า และเป็นผู้นำประจำเผ่าอย่างตนเป็นหมอผี และตนเองก็มีวิชาอาคมอยู่ในตนเองไม่น้อย ซึ่งจริงๆแล้วในยามที่ชาวบ้านมีความเดือดร้อนจริงๆ ตัวหมอผีเองกลับแก้ปัญหาไม่ตรงจุด แต่จะเน้นไปในทางพิธีกรรมเดิมๆตามความเชื่อซะมากกว่า จำพวกว่าเดือดร้อนอะไรก็ต้องมีการเซ่นไหว้เซ่นสังเวยไปเสียหมด ซึ่งมันไม่มีผลกับจุดประสงค์ และไม่เกิดประโยชน์กับชาวบ้านด้วยซ้ำ ด้วยความนึกคิดเคียดแค้นต่อหลวงปู่เผื่อน หมอผีกะเหรี่ยงจึงอยากจะพิสูจน์ให้ชาวบ้านได้รู้ ว่าตนนั้นก็มีดีอยู่เช่นกัน ตาหมอผีกะเหรี่ยงใช้เวลาในช่วงบ่าย จัดหาเครื่องเซ่นสังเวยและของที่ต้องใช้ ตกค่ำก็ตั้งทำพิธีกรรมตามความเชื่อด้วยการเซ่นสังเวยภูตผีวิญญาณร้ายด้วยหมูไก่และเลือดสดๆของตัวหมอผีเองจนอิ่มหนำก่อนที่จะใช้คาถาอาคมควบคุมออกคำสั่งใช้งานได้โดยไม่มีการขัดขืนพร้อมกับเพิ่มฤทธิ์เดชให้ด้วยการกำกับอาคมขลังตามแบบฉบับของกะเหรี่ยงที่สืบทอดกันมานานร่างที่ผอมแห้งดำทะมึนของวิญญาณร้ายเกิดกลับกลายขยายใหญ่โตขึ้นแถมมีเนื้อมีหนังขึ้นมาด้วยเครื่องเซ่นสังเวยและเลือดสดๆของหมอผีถูกสะกดด้วยอาคมก็พุ่งพรวดหายไปในความมืดตามที่ใจหมอผีคิดคลื่นลมวูบใหญ่พัดเข้ามาประทะเข้ากับกลดของหลวงปู่เผื่อนทำให้ท่านรับรู้ได้ถึงลมที่มันไม่ธรรมดานอกเสียจากว่ามันจะเกิดด้วยอะไรสักอย่างที่ไม่ธรรมชาติหลังจากที่ลมวูบใหญ่นั้นสงบลงก็มีเสียงหัวเราะดังลั่นไปทั่วทุกสารทิศและดังไกลไปถึงหมู่บ้านที่หลวงปู่ท่านปักกลดไกลออกไปอยู่เกือบสองกิโลเมตรทำเอาชาวบ้านอกสั่นขวัญผวาไม่เว้นแม้แต่ลูกเด็กเล็กแดงร้องกันจ้าละวันเสียงหมาเห่าหอนกันระงมไปทั่วสัตว์เลี้ยงก็มีอาการตื่นตกใจกลัวราวกับว่าจะมีลางร้ายอะไรเกิดขึ้น ร่างสูงใหญ่ดำทะมึนเท่าต้นตาลก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้ากลดของหลวงปู่เผื่อนเมื่อมาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงมันยกเท้ากระทืบลงไปที่กลดเต็มแรงแต่ก็ต้องหงายหลังผึ่งโดยที่เท้ายังไม่ทันได้สัมผัสกับกลดของหลวงปู่แม้แต่น้อยแล้วก็แหกปากร้องลั่นเท้าข้างนั้นของมันเกิดเปลวไฟเผาไหม้เป็นเถ้าถ่านขาดหายไปถึงหัวเข่าเสียงร้องโหยหวนคร่ำครวญดังไปทั่วบริเวณนั้นและดังไกลไปถึงหมู่บ้านหลวงปู่เผื่อนท่านยังคงนั่งหลับตาภาวนาไม่หยุดปากครู่เดียวร่างใหญ่โตดำทะมึนนั่นก็หอบเอาสายลมวูบใหญ่พัดกลับไปทางเดิมพร้อมกับเสียงร้องอันโหยหวนและเจ็บปวดด้วยพุทธาคมของหลวงปู่เผื่อนเพียงแค่ท่านนั่งหลับตาภาวนาไม่ได้กระดิกตัวเสียด้วยซ้ำเสียงโหยหวนดังกลับเข้าไปทางหมู่บ้านจนชาวบ้านหวาดผวาไปทั่วตามมาด้วยเสียงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดดังตามมาอีกเสียงแต่นั่นมันเป็นเสียงของหมอผีกะเหรี่ยงที่ชาวบ้านจำได้เป็นอย่างดีทำให้ชาวบ้านคิดว่าหมอผีคงคิดจะทำอะไรสักอย่างกับหลวงปู่เผื่อนท่านแน่เพราะเสียงที่กรีดร้องนั่นดังไกลมาจากทิศทางที่หลวงปู่ท่านปักกลดอยู่ เสียงร้องของทั้งสองสุดท้ายก็เงียบหายไปเพียงแค่ไม่ถึงห้านาทีเท่านั้น แต่ก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าออกไปดูแม้แต่คนเดียว จนรุ่งสางก็มีชาวบ้านหลายคนตรงไปที่เรือนของหมอผีกะเหรี่ยงถึงได้พบว่าหมอผีได้ตายไปแล้ว ร่างนอนแน่นิ่งอยู่ที่หน้ากองเครื่องเซ่นของตนเอง ในสภาพที่ดวงตาเบิกถลนเลือดทะลักออกทางปากและจมูกแดงฉานไปทั่วใบหน้าหน้าท้องแบนราบเข้าไปเกือบจะติดกับแผ่นหลังเหมือนกับว่าเครื่องในนั้นหายไปทั้งหมดคาดว่าหมอผีคงจะถูกผีป่าที่ได้ยินเสียงเมื่อคืนกินเครื่องในเข้าไป และคงจะเป็นผีที่ตาหมอผีนั่นปลุกขึ้นมาเอง คงคิดจะให้ไปทำร้ายหลวงปู่เป็นแน่ แต่กลับไปเจอพุทธาคมอันเข้มขลังของหลวงปู่ท่านเข้า จึงถูกผีที่ปลุกขึ้นมาย้อนกลับมากินตัวเอง จนตายอนาถอย่างที่เห็น และผีร้ายนั่นก็คงจะวิญญาณสลายไปพร้อมๆกับผู้ที่ปลุกมันขึ้นมา หลังจากที่ตายไป ก็เพราะว่าไม่ได้คายอาคมสะกดนั่นเอง ชาวบ้านบางส่วนจึงได้ช่วยกันหาเมาล่างของหมอผีไปฝังตามพิธีกรรม บางส่วนก็ได้นำเอาอาหารคาวหวานไปถวายให้กับหลวงปู่ ก็ได้เห็นว่าหลวงปู่ท่านไม่ได้มีอะไรผิดปกติแม้แต่น้อย มีเพียงแค่ป่าทางด้านหน้ากฎของท่านเท่านั้นที่ลาบไป ราวกับว่ามีอะไรขนาดใหญ่หล่นลงมาใส่เท่านั้น หลวงปู่ท่านปักกฎเทศนาสั่งสอนชาวบ้าน อยู่บำเพ็ญภาวนา อยู่บนดอยนั้นถึงสามคืนก็ธุดงค์ต่อไป หลังจากนั้นท่านก็ยังได้ธุดงค์กลับไปอีกหลายครั้ง ก่อนที่จะชราภาพจนศิษยานุศิษย์ไม่ให้ท่านธุดงค์ไปไหนได้อีก
ไว้พบกันใหม่ <laughs>
<laughs>